ก็สวัสดีฮะอยู่ผม joker หนึ่งห้านะครับ อยู่กับเกม HoN นะผม อ่ะก็เป็นแมตช์หนึ่งหนึ่งนะครับ แต่ว่าเป็นหนึ่งหนึ่งช่วงท้ายเกมนะครับ ไม่ใช่สร้างมาเพื่อหนึ่งหนึ่งที่บวกกันนะครับ อันนี้ก็ เหมือนแบบช่วงเนี้ยเซิร์ฟเป็นบ่อยนะครับ อ่า ตอนแรกเนี่ยมันก็เล่นกันห้าห้าปกติ และอยู่ดีๆเนี่ยก็หลุดทุกคนเลยครับ หลุดหลุดแม่งสิบตัวเลยนะครับ แต่ว่าเกมนี้เนี่ยดันมีคนเข้าได้เนี่ยแค่ฝ่ายละตัวเท่านั้นนะครับ อ่านี่ครับ อยู่ดีหลุดหมดเลยนะครับ มีคนเข้าได้แค่ฝ่ายละตัว แล้วมันก็มีอีกเกมหนึ่งนะ อีกเกมหนึ่งเนี่ยสิบคนเข้าได้คนเดียว ก็คือไอ้คนที่เข้าได้ก็นิ่มอ่ะ <laughs> ชนะแบบ easy นะครับ เดี๋ยวจบแมตช์นี้เดี๋ยวเปิดแมตช์นั้นให้ดูแล้วกันนะครับ
เฮ้ยกองหลังแม่งหลับชัวร์เลยรีบไปปิดรอยรั่วกันโดยด่วน
อ่าอันนี้เนี่ยมันก็หลุด พร้อมกันเลยครับสิบคนนะ ตัวที่เหลือตายอะไรเงี้ย แล้วมันก็เข้าไม่ได้หมดเลยนะครับ มีจะมีเข้าได้แค่ฝ่ายละตัวนะครับ ก็คือฝ่ายที่ให้ดูนะครับ เป็น Madman นะที่โหลดกลับเข้ามาได้นะครับ แล้วก็อ่า Master of Arms นะครับ นะแน่ตัวว่าทุกคนหลุดเนี่ย โอ้โห และนาทีที่ ยี่สิบ กว่าแล้วดูสกอร์ kill กันขนาดนี้นะครับ ของแม่งต้อง full กันทั้งสองคนแน่เลยนะครับ พอเพื่อนหลุด ก็ส่ง replay ได้ที่อ่าเพจ Facebook นะครับ คอมเมนต์เลดีแมทเก้าตัวไว้ที่รูปจำตัวเพจนั่นเองนะฮะ หลุดป่ะอ่าพิมพ์คุยฝั่งตรงข้ามครับ เห็นไหมว่า
เฮ้ยกองหลังแม่งหลับชัวร์เลยรีบไปปิดรอยรั่วกันโดยด่วน
หลุดหมดเลยหลุดหลุดแบบเด้งหมดเลยไอ้นี่เด้งมาแล้วเนี่ยวิชั่นแฮกครับ อ่ะมีเข้ามาได้แค่ Master Arms กับอ่า Madman นะครับ อันนี้ไม่รู้เป็นเพราะเซิร์ฟ เป็นเพราะเน็ต อ่า เน็ต Madman กับ เน็ต Master of Arms อาจจะใช้ เจ้าหนึ่งนะครับ ไอไอแปดคนที่เหลือจะใช้เจ้าหนึ่งอันนี้ อันนี้เพราะอะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับถามตอบไม่ได้นะครับ แต่ว่าเป็นบ่อย เป็นบ่อย เป็นหลายคน อ่ามาดูว่าเป็นยังไงครับ ระหว่างหนึ่งหนึ่งอ่า Madman กับ Master of Arms นะครับผม ก็ถ้าเพื่อนหลุดทั้งสี่ตัวน่าจะแบบของฟูๆกันทุกคนแล้วนะ อันนี้ก็ มันก็ดีที่ยังอยู่เป็น carry ทั้งคู่นะครับ Madman เป็น carry ตีใกล้ Master Arms เป็นตีไกลนะครับ ก็อยู่ที่ฝีมือนะครับ แล้วก็การออก item นะครับว่า ของแบบมีล้นๆนะเราจะออกอะไรก็แล้วแต่นะ อ่ะตอนนี้ ก็อ่า Madman kill เก้านะครับ ตายสิบเอ็ดนะครับ assist เก้า ส่วน Master of Arms ครับผมดูดิดูดิดูยิงยิงเรียบร้อย อ่าส่วน Master Arms เนี่ย kill เก้านะครับผมตายห้า assist สิบเจ็ดออกเมื่อกี้มีกระทาฟ้าด้วยเหรอ
เฮ้ยนี่มึงเอาเด็กอนุบาลหรือคนพิการมาแข่งวะกูนึกว่าเกณฑ์หม
อ่า Master Arms kill สิบตายห้านะครับอ่า Madman kill เก้าตายสิบสอู งก็ สกอร์ใกล้เคียงกันนะครับ อ่าไม่เกี่ยวแล้วล่ะพอหลุดหลุดทั้งสองเนี่ยของมันก็เท่ากันแล้วอยู่ที่ฝีมือใครดีกว่ากันแล้วนะครับ แต่ Master of Arms กับ Madman ใครโหดกว่ากันแม่งแม่งเทียบกันยากนะ มันเป็น carry เหมือนกันก็จริงแต่ว่ามันเป็นตีใกล้กับตีไกลนะครับอ่าข้อดีของตัวตีไกลเนี่ยผมว่า damage มันจัดจ้านกว่า แต่มันต้องยิงฟรียิงเร็วอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าโดยโดยส่วนมากนะ ถ้าตัวตีใกล้บวกกับตีไกลนะ อ่าถ้าบวกระยะประชิดเนี่ยแม่งสู้ตัวตีใกล้ไม่ได้ครับ ตีไกลนี่โดนนะครับมันจะบางกว่า แต่ว่าตอนนี้ Madman ก็บางอ่ะพูดยากนะครับดูเองดีกว่านะครับผม อ่าเดี๋ยวรอแป๊บนึงเพื่อนกระเด้งนะฮะอ่ะไปดูข่าวร้ายของเรานะครับ โล่ไม่ได้นะครับทุกคน อันนี้ผมไม่ได้อ่านเรื่องจริงโล่ไม่ได้ครับแล้วก็เครื่องหมายติ๊กถูกหลังช่องก็ไม่ได้ อ่าผมก็ถามไปแล้วนะครับผมให้ผลว่าเอ่อช่องของคุณเนี่ย อ่าเคยทำผิดหลักเกณฑ์การชุมนุมหลักเกณฑ์ชุมชนเขาเรียกว่าหลักเกณฑ์ชุมชนคือผิดกฎเคยผิดกฎก็นั่นแหละครับไอ อ่าโดน เขาเรียกว่าอะไรวะกรมประมง <laughs> ล่าปลานะครับแต่ว่าความผิดเนี่ยมันหนึ่งปีที่แล้วแล้วนะผมก็เลิกมาหนึ่งปีแล้วนะครับแต่ว่าความผิดมันก็ไม่หายนะครับแล้วก็บอกว่าในอีเมลของผมเนี่ยก็คือในอีเมลที่เปิดช่องนี้นะ อ่าเคยมีประวัติในการโดนลบช่องอ่ะใช่ครับผมเคยสร้างช่องมาแล้วก็โดนช่องปลิวไปช่องหนึ่งนะครับมันก็ เลย อ่าแมนแมนบอกหนึ่งหนึ่งไหวเปล่า <laughs> มันก็เลยแบบว่าโดนหมดเลยก็คือในเมลเนี้ยผมมีสิบช่อง ถ้าในสิบช่องผมได้แสน sub ทุกช่องผมก็ไม่มีสิทธิ์ได้โล่สักช่องต่อให้ช่องใหม่ของผมช่องนั้นๆเนี่ยไม่เคยทำผิดเลยก็ตามนะครับซึ่งโหผมผมผมแทบน้ำตาจะไหลนะเพราะว่าในเมลผมเนี่ยเมลใช้เนี่ยก็มีอีกหลายช่องเลยที่จะแสน sub นะครับคือแบบโอ้โห ถ้าอยากได้โล่ก็ต้องสร้างช่องมาใหม่ในเมลใหม่แต่แบบ มันยุ่งยากไปเออผมไม่เอาแม่งแล้วเออช่างแม่งเดี๋ยวกูสั่งซื้อสั่งทำเป็นของตัวเองมอบให้ตัวเองแล้วกัน <laughs> เออแม่งเศร้ามากผมไม่รู้ว่าเขาจะแบบยังไงหรือเปล่านะ ก็คือความผิดมันก็ล่วงเลยมาหนึ่งปีแล้วนะ ผมแบบแม่งแม่งเฟลว่ะเหมือนแบบ เหมือนเรารออะไรนานๆสักสามปีแล้วพอถึงเวลาแล้วเราไม่ได้ไหม ไอ้ผิดอะเราผิดจริงแหละผมก็ไม่เถียงเราว่าความผิดแต่มันเคยทำจริงแต่ แต่นึกว่าแบบ อ่ะ ก็คือสมมุติว่าเราเราทำผิดอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหมใน YouTube เนี่ย สามเดือน มันจะคาดโทษก็คือความผิดมันจะหายไปอ่ามันมันทำผิดได้ได้สามครั้งครั้งหนึ่งก็คือเตือนนะครับครั้งที่สองก็คือโดนแบนหนึ่งสัปดาห์ครั้งที่สองโดนแบนสองสัปดาห์ครั้งที่สามก็คือช่องปลิวแต่ว่า อ่าผมเนี่ย ไม่ได้ทำมาปีหนึ่งแล้วนะครับมันก็เลยถ้าสมมติว่าผมทำผิดเนี่ยก็จะโดนแบนแค่หนึ่งสัปดาห์ในในครั้งต่อไปนะครับซึ่งผมไม่ทำหนึ่งปีแล้ว แต่ว่ามันไม่หายไงไอใบเตือนอันแรกเลยเนี่ยไม่หายนะครับก็เลยไม่ได้ช่างแม่งมันสรุปไม่ได้แล้วกันเนี่ยไม่มีมาโชว์โลเลอร์อะไรละนะครับไม่ได้อะไรเลย <laughs> อ่าโอเคโฟกัสเกมดีกว่าครับผม ยังไงหนึ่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 งวะหนึ่ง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 มามาเอาไปลงอุ้ย burn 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 โอ้โหโอ้โหเอากันไม่ลงเอากันไม่ลงเอากันไม่ลงอุ้ยมามาโอ้โหเสร็จแมทแมน ไอ้เหี้ยเอ้ยตีกันนานชิบหายเลย คือแบบไม่มีใครถอยเลยเว้ย แบบซัดกันซึ่งหน้าแบบแลกหมัดอ่ะ อ่า Master Arms ก็มี อ่า ดูดใหญ่นะครับ วิงโบกระทาฟ้ามงกุฎสายฟ้านะครับ แล้วก็ อ่า แยกล่างนะครับ ส่วนแมนแมนตัวทองนะครับ นูไฟเบส อ่า มงกุฎสายฟ้าดูดใหญ่ แล้วก็ขวานกระจายนะครับ ก็ทุกคนลองดูนะครับ ถ้าเป็นแมนแมนจะออกอะไร ถ้าเป็น Master of Arms ออกอะไรนะครับ อ่า จังหวะนี้แมนแมนผมก็ต้องซาเวตก่อน เพราะ Master Arms มีวิงโบนะฮะ ถ้าผมเป็น Master Arms ไอ้เหี้ยเงินเหลือขนาดนั้นเนี่ย ผมจะเอากระทาฟ้ากระทาม่วงมาใส่นก แล้วก็ให้นกเนี่ย เอากระมอบกระทาม่วงให้เรา ทำนี้ได้ปะวะ ได้ปะวะ ไม่รู้ได้เปล่า แต่ก่อนเหมือนเคยเห็นใครทำได้นะครับ น่าจะเป็นอย่างนี้ นูไฟเบสแมนแมนก็ถือว่าโอเคนะ ถือว่าเอาของฉลาดนะครับ เพราะว่า burn mana หมด มันก็ใช้ skill ไม่ได้นะครับ แยกร่างของ Master Arms ก็ดีเหมือนกันนะครับ สร้างความสับสนอะไรเงี้ยเพื่อช่วยยิง ตัวทอง ก็ไม่จำเป็นที่จะออกต้องออกตัวทองมาวะ เพราะว่าแมนแมนก็ส่วนมาก skill กายภาพ
โปรดยืนไว้อาลัยกับการจากไปของกาเรตเบลด้วยครับ
นะ นะก็ดูเอง นะครับ ก็ประมาณนี้แหละ อ่า ดูดิ โอ้โหของแม่งเต็มบ้าน นะฮะ โอเคครับ มีโทเค็น แต่ผมว่า Master Arms damage ยิงที่แรงกว่านะ ดูดิ ดูซอยดิ ตอนกด ulti นะ ผมว่า Master Arms แม่งภาษีดีกว่า นี่ครับ ขวนไว้ก่อนนะครับ กด ulti ดูดิ ซอย ดูดิ ดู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  มาเรียบร้อย กดแยกล่างครับ ตายฮะ แต่ว่ามีโทเค็น มาอีกหนึ่งชีวิตครับ ดูดิ อู้ยเอาแล้วไง ไอ้เฮียแมนแมนสู้ไม่ได้ อ่า แมนแมนออกซาเวทมาแล้วครับ
เขียวเลี้ยวหลบเตรียมจบสกอร์ไปรอสกัดแบบด่วนจีมานีจ่า
มาดอาร์มลอยป้อมแตกไปแล้ว เคลียร์ creep ก่อนครับ ดูมาดอาร์มตีบ้านดิ โอ้โห เรียบร้อยเลยมึงเอ้ย
แทงไปดูแม่งหน่อยดิเฮ้ย
ไอ้เฮียมาดามดูดีกว่าว่ะ
แผงหลัง
นะ
โดนแทงไปดูแม่งหน่อยดิ
<laughs> เอ้ย เอาแล้วแมนแมนแก้ทางยังไงเนี่ย อย่าบอกออกเสกนะ เอานก เอานก เอา เอาเสกใส่นกดิ <laughs> เงินน่าจะมีนะ ดูเงินเด้งแม่งโคตรไว แต่ก็ต้องเก็บตังค์พักหนึ่ง แต่ว่าของอยู่บ่อก็บาเลยนะเนี่ย ของดีๆอยู่บ่อเต็มเลยเนี่ยเฮียมีอะไรเนี่ย โอ Master Legacy เหรอ มีกระทาม่วงด้วยเหรอ วู้ที่บ่อมีกระทาม่วงด้วย ไม่เอาไปขาย อ่า มาดอาร์มไปเนียนบนนะครับแมนแมนไปข้างล่างนะครับผม ตะขวางกระจาย มัน มัน มันเหลือตัวเดียวนะ มันอาจจะแบบเอาไว้เคลียร์ creep แต่ถ้ามาดอาร์มได้ซอยเอามันลงยากนะ มันก็ดูดเลือดแรงอยู่นะ
แผงหลังไอ้เขียวยุ่ยเป็นทิชชู่เช็ดขี้แล้วมึง
ไม่รู้สินะครับ อยู่ที่ฝีมือแล้วก็กึดแล้วจังหวะนี้
ไปรอสกัดแบบ
แต่ว่ามันชนะกันที่บ้านนะเนี่ย อ่า แมนแมนซอยบ้านไวกว่า แมนแมนเลือกกลับไปกันนะผม ยังไงครับมาสเตอร์อาร์มยิงบ้านอย่างเดียวเลยแมดแมนมากดตัวทองมาสเตอร์อาร์มกดแยกล่างครับกดตัวทองมาซอยซอยโอ้โหร่างปลอมหายหมดเลย burn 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 mana หมด mana หมด mana หมดแล้วเรียบร้อย โดนอ่าแมดแมนนะผมรอบนี้ อ่า cooldown สามสิบห้าวิดูใหญ่แม่งใช้ mana ป่าวะเนี่ยไอ้เหี้ย <laughs> สถานะดูใหญ่อ่า ดูพลังชีวิตยี่สิบห้ากดใช้ดูดร้อยเจ็ดสิบห้าใช่ไหม ดูดเลือดสามสิบห้าวิ cooldown ไม่ใช้ไม่ใช้ mana เหรอ ดูดใช้ดูดใหญ่ไม่ใช้ mana ใช่ไหมอ่าไม่ใช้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 ถ้าไหนใช้เนี่ยจะมีตัวเลขฟ้านะครับอ่าใช้ mana ห้าสิบอย่างมงกุฎสายฟ้านะครับอ่าใช้ mana อ่าดูดใหญ่ไม่ใช้ mana นะครับผม mana หมดก็ยังอ่าดูได้อยู่นะครับกดดูได้ ถือว่าโอเค นะฮะโอเคแมนแมนไปเร็วๆ อ๋อแมนแมนไม่มีรองเท้านะครับผมไม่เอารองเท้านะ อ่าส่วนมาสเตอร์อาร์มอ่ามีบูทวาร์ปนะครับมาสเตอร์อาร์มยังได้ใช้รองเท้าอยู่อาจจะเสียเปรียบในตรงนี้เออคือช่องหนึ่งสำคัญมากนะ นะครับช่องใหญ่ๆสำคัญมาก แมนแมนคือแบบว่า skill กูวิ่งไวอยู่แล้ว กูไม่ต้องเดิน <laughs> จริงๆผมว่ารองเท้าไม่จำเป็นแล้วมั้งอันเนี้ย แม่งก็ซัดกันหมัดแรกหมัดอะไม่เห็นมีใครวิ่งหนีเลย
กองหน้าไอ้แดงพังแผงหลังไอ้เขียวซะยุ่ยเป็นทิชชู่เช็ดขี้แล้วมึง
เรียบร้อย อ่ามาสเตอร์อาร์มเกิดมาแล้วครับผมแมนแมนตีบ้านอยู่ตีตีตีได้คืนปะ ได้คืนบาล่างว่ะเฮ้ยมาดามไปไหนฮัลโหล
เฮ้ยแผงหลังกำลังโดนแทงไปดูแม่งหน่อยดิเฮ้ยแผงหลังกำลังโดนแทงไปดูแม่งหน่อยดิเฮ้ย
เอาไอ้เหี้ยมาสเตอร์อาร์ม อาร์มไปไหนอาร์มอุ้ยอาร์มไม่อยู่หรอเหรอ ฮัลโหลอาร์มหลุดปะเนี่ย อ่ะยังไงครับแมนแมนนั่นเนี่ยเดินเอาเดินทำไมอ่ะไม่ตีบ้านต่ออ่ะ เดินมาทำอะไรอ่ะ เดินมาซื้อวาร์ปโอ้ยมาแต่อาร์มหลุด <laughs> ไอ้เหี้ยส้มหล่นเลยสัตว์เอ้ยเอาเอ้ยมาแต่อาร์มหลุดเว้ยโอกาสมาแล้วไอ้เหี้ยมึงไม่ตีบาแหลกวะ โอ้ยเอามาแต่อาร์มหลุด <laughs> อ่าแล้วพระเจ้าเข้าข้างเว้ยตีบ้านไปตีบ้านตีบ้านตีบ้านนั่นแน่ เซิร์ฟแม่งเน่าจริงไอ้เหี้ยเจออย่างงี้โคตรเซ็งเลยนะ เหมือนเพื่อนแบบฝากความหวังไว้กับตัวที่เหลืออะไรเงี้ยอ่าอันนี้ยังดีนะที่เหลือ carry carry ทั้งคู่อ่ะภาษีพอ
กองหน้าไอ้แดงพังแผงหลังไอ้เขียวซะยุ่ยเป็นทิชชู่เช็ดขี้แล้วมึง
พอถูถ่ายกันได้อ่ะสมมุติว่า ตัวไหนวะ อ่าสมมติเอ้ยมาได้มาแล้วมาได้มาได้มาแล้วดูใหญ่ตีดวนมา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 โอ้โหแรงหมัดแรงหมัดหนึ่ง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 โอ้โห ไอ้เหี้ยเลยเหลือสามสิบแม่งทีเดียวจริงโอ้โห ไอ้แค่ทีเดียวอ่ะแม่งดวงว่ะเมื่อกี้เนี่ยดวงเลยดวงเลยดวงดีเลยที่รอดอ่ะเมื่อกี้น่าจะตายทั้งคู่ด้วยนะ หรือว่าแมนแมนถ้า โชคดีขึ้นมาจิตหนึ่งเนี่ยอาจจะได้ตีแล้วได้ตายก่อนก็ได้นะครับเมื่อกี้นี่สูสีมากเลยนะครับผม อ่าสมมุติว่า Madman เปลี่ยนเป็น Madman เป็นเบเฮอยู่เงี้ย ชิปหายอะไรไปสู้ Master of Arms ถูกปะ เอออันนี้ยังโอเคอยู่นะครับเหลือเป็น carry ทั้งคู่ แต่เมื่อกี้แม่งสูสีว่ะนะไม่มีใครหนีไม่มีใครมีวงวิงวอล์กมีกลิ่นเลยนะก็คือซัดกันแบบซึ่งหน้าอ่าปกติคนอื่นจะแบบว่าเอ้ยมันจะอาวินวอล์กดิโดนไล่ตีวอล์กหนีก่อนคอยกลับไปยิงสวนใหม่อะไรอย่างงี้ <laughs> แล้วไอ้เหี้ยแต่แม่งตุกติกว่ะอ่าลอยบนว่ะไม่บวกซึ่งหน้าหรอยังไง Madman เกาไปครับมันอามกดแยกล่างครับผมยังไงกด ulti โอ้โหพอ ulti แล้วยิงอยู่ดิซอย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 โอ้ยรอบนี้ Madman fight ชนะครับผมคือแบบว่าเลือเหลือนิดเดียวเหมือนกันคือทีเดียวอ่ะทีเดียวอ่ะก็คือเหมือนวัดกันทีเดียวอ่ะอืม
เฮ้ยกองหลังแม่งหลับชัวร์เลยรีบไปปิดรอยรั่วกันโดยด่วน
เชื่อวัดกันแค่ทีเดียวจริงๆนะเมื่อกี้เนี้ย อ่ายังไงครับเดินไปไปต่อครับผมเดินไปไปกลางเอาป้อมให้แตกตอนนี้มีเงิน เก้าพัน นะครับผมว่า Master Arm ก็น่าจะรวยแหละดูสกอร์เพื่อนมึงคิวดิของตกทอดเงินหมื่นกว่าโอ้โหนี่แหละหนึ่งหนึ่งน่าจะมีแบบน่าจะมีแบบว่าสร้างห้องที่ให้ฝ่ายตรงข้ามกับฝ่ายเราเนี่ยสามารถเสกเงินเท่าไหร่ก็ได้เนาะแบบอ่ะก็คือจะเอา item อะไรเนี่ยวัดกันไปเลยตัวไหนโหดกันอะไรเงี้ยแต่แต่มันทำแบบนั้นไม่ได้ไงถ้าทำได้นะผมว่าเจ๋งนะจริงๆ
เฮ้ยกองหลังแม่งหลับชัวร์เลยรีบไปปิดรอยรั่วกันโดยด่วน
แต่ถ้าผมว่าถ้าคนทำเป็นแล้วลง mod แปลงที่อะไรเป็นผมว่ามันน่าจะสร้างแบบนั้นได้แต่ผมไม่มีปัญญาเออน่าจะมันอะแบบหนึ่งหนึ่งของฟูอะไรเงี้ยอ่าฟูฟัดฟูของฟูทั้งสองตัวเนี่ยตัวไหนแม่ง late game ใครเถื่อนกว่ากันวัดกันไปเลยอะไรประมาณเนี้ยแต่แม่งสึกทำกันไม่ได้ไปครับอ่ะ warp กลับไปบนดีกว่าครับผมวดามก็ของเซตเดิมนะครับไม่เปลี่ยนแปลงอ่ะมาดามเน้นตีบ้านอันนะแมนแมนมาอีกแล้วแมนแมนโอ้โหรู้ double โอ้โห double double ครับกดตัวทองครับเหลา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 เรียบร้อย <laughs> ลำนี้มันมันถือ double ว่ะโอ้โหขาดดีครับผมถือ double ก็โดนแมนแมนสิโอ้โหแต่ว่าวิ่งช้าเหลือเกิน
เฮ้ยกองหลังแม่งหลับชัวร์เลยรีบไปปิดรอยรั่วกันโดยด่วน
ไม่มีรองเท้าก็จะวิ่งไปคือก็จะวิ่งไม่ถึงอะเนี่ยมันมันอาร์มก็เกิดแล้วนะครับข้อเสียไม่มีรองเท้าแต่ว่าออกรี skill นะครับเพื่อที่จะใช้ warp บอโอ้โหแม่งต้องรวยขนาดไหนเนี่ยรี skill เพื่อที่จะแบบอยากใช้ warp <laughs> เอาไอ้เหี้ย warp ติด cooldown อย่าบอกนะมึงเพิ่งซื้อครับหรือว่าไม่ได้เอาไว้ในช่องก่อนมาเลยติด cooldown มึงซื้อมายันไม่ได้เหรอวะ โอ้ ใจไม่ได้ครับผม อ่ะก่อนจะเดินไปสามสิบวินะครับมาดามเกิดอีก โอ้ผมว่าพอดีมาดามเกิดก็จะเดิน อ่ะขายบูธ ขายบูธแล้วให้ตัวทองมาส่ง อ่ะพอดีครับ ดันไม่ขึ้น ก็จะเดินถึง รองเท้าไม่มีไงจะเอานกไปวางก็ไม่ได้ครับผม หรืออาจจะเป็นต้องมีรองเท้าวะ ดูดีคีปแม่งไม่มา คีปกลางฝั่งแมนแมนมันตัวใหญ่ไอตัวเล็กกว่าครับ ฝั่งมัตเตอร์อาร์มันตัวใหญ่แล้วนะฮะ ถ้าดันธรรมดาโดยที่เราไม่ตีช่วยเนี่ยโอ้ฝ่ายมัตเตอร์อาร์มคีปดันไปทางเราอยู่แล้วนะครับผม อ่ะมาดามเกิดแล้วนะครับออกมาเป็นนูไฟเบดบ้างนะครับผมออกดาบ burn บ้างจากตอนแรกเป็นวิงโบนะ ไม่วิงโบแล้วครับเป็นดาบ burn บ้างครับแข่งกัน burn มาหนึ่ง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 ลูกผู้ชายมาหนึ่ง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 เหรอหนึ่งหนึ่งมาหนึ่ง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 มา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 อูเจอตันสวนแล้วเรียบร้อยเสร็จ Master of Arms โอ้ยแมนแมนซื้อเกิดเลยว่า ไอ้เชี่ยแม่งเดือดว่ะ คือไม่มีใครหนีอ่ะเออ ดอกสุดท้ายอ่า Master Arm ได้ stun Master Arm ได้ stun ทีหนึ่ง นะครับก็เลยยิงแตกไป อ่าขายของต่อ โหแม่งรวยจริง ของแม่งมีบานเลยเนี่ย มีกระทาฟ้ากระทาฟ้ากระทาม่วง Star of the Master โอ้โหกระทาฟ้าสองอันกระทาม่วงอันหนึ่งโอ้โหไอ้เหี้ยของบ้าเลยไม่ขายไว้ให้หมดก่อนวะ หรือว่าเก็บไว้ทุนสำรอง ขายเลยว่างๆอ่ะ เผื่อออกดำมงดำม่วงมา แดกใส่ตัวนี่ damage สี่สิบอาจจะช่วยได้ เพราะว่าสังเกตไหมมันบวกกันอ่ะมันวัดกันแค่ทีต่อทีอ่ะถ้าเรา damage ได้เพิ่มมาอีกสักสี่สิบเนี่ยเราอาจจะ fight ชนะก็ได้ครับไอ้แมนแมน ยังไงครับจังหวะนี้วัตอาร์ม วัตอาร์มมันมีมันมีรองเท้าครับมันว้ามาตีบ้านได้เลยครับผม อ่าแมดแมนมายังไงจังหวะนี้เกาครับมาเดอาร์มกด ulti แล้วตีมาซัดกันหนึ่ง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 อุ้ยเจอตันสวนแล้วดูใหญ่มามามาอุ้ย โดนแมดแมนว่ะไอ้เหี้ยหลังๆโดนแมดแมนว่ะ แต่มันก็สูสีอ่ะเหมือนบ้านใครบ้านมันอ่ะพอไปบวกบ้านมาเตอร์อาร์มแมดแมนแม่งโดนแมดแมนแตกแต่บวกบ้านแมดแมนมาเตอร์อาร์มแตก
เฮ้ยแผงหลังกำลังโดนแทงไปดูแม่งหน่อยดิเฮ้ย
แต่เวลาตีชนะเนี่ย ไอ้เฮียแมนแมนก็จะเดินมาเนี่ยมาเตอร์อาร์มเกิด ก็คือถ้าแมนแมนแตกที่บ้านมันนะโอ้โหมาดามล่อสามทางแน่นะครับล่อบ้านเตียนแน่แมนแมนเสียเปรียบในเรื่องของ เอ่อกลยุทธ์ว่ะเออ มันต้องเอาบ้านเนี่ยเออมามา มีกฎกัน นะครับมาดามซื้อเกิดหมดแล้วนะครับหมดแล้วทั้งคู่ต่างฝ่ายต่างซื้อเกิดหมดแล้วนะ ตอนนี้ตายอยู่อีกสามสิบวิ อ่าสามสิบวิสามสิบวิ อีกยี่สิบห้าวิทันหรือเปล่าครับ บากลางน่าจะได้อยู่
โดนแทงไปดูแม่ง
เอาเอ็นเลยว่ะอ่าสิบเก้าสิบแปดสิบเจ็ด
แผงหลังไอ้
สิบห้าสิบสี่สิบสามสิบสอง
เฮ้ยแผง
สิบ
กำลังโดนแทงไป
เก้าอ่ะไม่ทันว่ะแปด เจ็ดเอาวิงโบหก ห้าสี่สามไม่ทันไม่ทันไม่ทันสองหนึ่งเกิด
แผงหลัง
เร็ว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 ตันเออซอยอันติแยกล่างยิง ไม่ทันไม่ทันนิดนึงนิดนึง จิดเดียว แหมโอเค เกมยังไม่จบครับสงครามยังยื้อต่อโอ้โหแม่งบวกกันมาสิบเก้านาทีเดี๋ยวนี้
เฮ้ยกองหลังแม่ง
เฮ้ยเฮ้ยโดนเสียมาแหลกบนเฉยเลยเอาชิปหายแล้วครับมาแต่อามว้าไปบนนะผมแล้วแมทแมนยังไม่กลับครับเอาแล้วครับจังหวะนี้วัดกันที่บ้านแต่ว่าแมทแมนเนี่ยมันตีมาอยู่ก่อนแล้วครับโอ้โหสุดท้าย มาแต่อาร์มแพ้เหลี่ยม แพ้เหลี่ยมแมทแมน โอ้โห เรียบร้อยครับเกมจบที่บ้านครับแมทแมนกลับมาชนะเฉย คือเนี้ย แพ้กลยุทธ์อ่าแพ้กลยุทธ์แพ้กลยุทธ์ แพ้กลยุทธ์ว่ะฝีมือบวกไอ้สองคนนี้ผมว่าสูสี แต่แพ้กลยุทธ์แมทแมน <laughs> เล่นด้วยกันไหมอ่ะก็จบกันแบบ happy นะครับเกมนี้ไม่มีใครด่าใครนะครับก็ไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย อ่ะมาครับก็ต่อนะครับผมอ่ะลืมบอกครับอ่าเมื่อกี้นี้ บอกปิดคลิปไปแล้ว แต่อันนี้แมตช์หนึ่งที่จะให้ดูนะครับแต่ว่าเกมนี้เนี่ยอ่ะเห็นไหมว่าหลุดหลุดหมดเลยนะครับหลุดแบบ สองตัวหายไปเลยนะครับแล้วก็แมตช์นี้เนี่ยอ่าคนที่กลับเข้ามาได้คนเดียวเป็นกรีเตอร์ก็เลยแบบว่าหวานเจี๊ยบ <laughs> สกอร์ทีมเสียเปรียบอยู่ด้วยครับสี่ตัวนะครับแต่ว่าก็อ่า <coughs> กลับมาชนะได้เพราะว่าตัวเองเนี่ยเออกลับมาเชื่อมต่อได้คนเดียวนะครับอีกเก้าตัวที่เหลือกลับมาไม่ได้นะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะฮะก็จบไปนะครับอ่ะรอดูเกมนี้จนจบก็ได้ครับเพราะว่า มันดันคนเดียวอ่ะ <laughs> อีสาวไปทีก็ดันแตกแล้ว อ่ะเห็นไหมมันก็รุ่นหมดเลยนะน่าจะเป็นเพราะเซิร์ฟเน่าหรือว่าเพราะ เพราะอะไรทำไมพวกนี้มันถึงกลับเข้ามาได้วะอาจจะเป็นที่เครือข่ายของเน็ตหรือเป็นที่ของคอมมันผมไม่รู้นะนะครับถ้าใครเจอมาคอมเมนต์บอกด้วยว่าไอ้หลุดหลุดอย่างเงี้ย อ่าเคย เคยกลับมาเข้าได้ไหมนะครับแล้วเข้าได้เนี่ยใช้เน็ตของอะไรอะไรเงี้ยนะครับผมไม่รู้ว่า เงื่อนไขมันคืออะไรนะนะครับแต่ว่าคงไม่ได้โปรไม่ได้อะไรหรอกมันมันเน่าเองเซิร์ฟมันเน่าเองนะครับก็เจอบ่อย นะฮะเขาดูแบงค์จบครับกะดีบอกหวานเจี๊ยบ เออหวานเจี๊ยบชนะแบบชิวๆสิวๆอ่ะเดินไปตีบ้านเลยครับออกคิดูมจอกเกาะอ่าขวางใจดี ตัวเดียวเนี่ยขวางใจตีกับคีปไป เออนั่งตีกับคีปไปคนเดียวโหดๆ <laughs> ไอ้ที่ยังเลวเมื่อกี้กำลังบวกกันมันๆเลยนะอยู่ดีเด้งออกเฉยอะไรเงี้ยอ่าก็ประมาณนี้
One of your desserts is being eaten.
ครับ
A whip of roses leaves thorn at bone.
อ่ะ ก็ปิดคลิปเลยเอ้ยปิดคลิปปิดเอ่อปิดคลิปเลยก็ได้นะครับผมก็รออ่านให้มันจบละกันเพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรต่อจากนี้ละมันก็แบบดันคลิปไปบ้านจบแต่ว่าเปิดให้ดูเฉยๆว่า เอ่อเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงนะเราเราเราไม่ได้เตรียมนะนะ ครับ
Que los cuernos.
ใครติดตามมานานก็รู้แหละแล้วเราไม่เคยสร้างภาพเรา
The Hellborn have chomped a Legion tower.
สร้างแต่กระแส ทุยไม่ใช่ อ่ะก็ก่อนนอนเนี่ยก่อนนอนบนเรื่อยๆก่อนนอน แจ๊โอ้ยเคลียร์คีปชุดเดียวแตก ไม่แตกแต่เราแตก <laughs> นะก็ ดันไปครับ
The Hellborn have chomped a Legion tower.
สบายสบาย โอ้โหตีกับบอทบอทอ่าใครเคยเล่นสร้างห้องกับบอทบ้างอันนี้ง่ายกับบอทอีกนะไม่มีฮีโร่ฝ่ายตรงข้ามมาช่วยเลย <laughs> ตีกับครีปเนี่ยครับตีกับครีป
A Legion barracks has been eaten.
ชิวๆ
You are the boss.
แจ๊
A Legion barracks has been eaten.
อ่า เรียบร้อยครับ เอ้ามึงกลับไปไหน <laughs> มึงจะกลับไปไหนมึงกลับไปทำไม ไม่ถามจริง <laughs> กลับไปทำเฮียอะไรนี่ก็ดันแตกแล้วเนี่ยฮะ มึงกลัวอะไร
¡Apúrate!
โอ้โหช่างกลับมาขายของปะโท ตีไปก็แตกอยู่แล้วเนี่ย อ่ะก็ไปเลยดีกว่านะครับขี้เกียจดูแล้วครับว่าจะพูดอะไรไม่มีอะไรจะเล่าแล้วนะครับก็ก็ไปแค่นี้ดีกว่านะครับไปกันดื้อๆเลยนะครับ
Mira.
ก็มันก็ไม่มีอะไรครับมันก็แบบตีบ้านจบนะฮะก็ไปจริงๆนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบาย